สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะ
ครับผม
ครับ สายรหัสเทวดายังไงฮะใครสายใครยังไงฮะสำหรับโปรเจกต์นี้
ครับผมเรื่องนี้นะครับบุ๊กเล่าได้เลยเพื่อน
อ่ะมาร์คเล่าได้เลยมาร์ค
มาร์คหรือใครอ่ะ
ให้พี่ฟอสคู่แรกเล่าเลย
พี่ฟอส
คู่แรกครับคู่แรกเล่าก่อนเลย
ไม่มันแบบ project เสียงไปตรงนี้พอดี
อ่ะเริ่มเลยครับ
อันนี้หลบแบบปุ๊บ
เอาเอาพี่ฟอสมาลูก
ครับผมก็เป็นเรื่องราวนะครับเอ่ออย่างใน part แรกก็เป็นเรื่องของอาร์ตกับอาร์มนะครับผม
ครับผม
ที่น้องอาร์มเนี่ยเขาแบบว่าเพิ่งเรียนจบแล้วก็ได้เข้ามาหาได้เข้ามหาลัยแล้วก็เขาได้เข้าที่คณะวิศวกรรมนั่นเองครับซึ่งเหตุการณ์ต่างๆก็นำพาให้เขาได้มาอยู่ในสายรหัสเทวดา
ใช่ อืม
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับพี่อาร์ต
อือหือ
อ่าซึ่งเรื่องราวเป็นไงต่อครับน้องอาร์ม
ก็จะปั่นป่วนอนระเวงมากมายครับผม spoil แค่นี้แล้วกันครับ
แค่นี้เหรอพี่
เหมือนระวังตัวนะเหมือนระวัง
อ่ะก็จะเป็นคู่กัดกับพี่อาร์คอ่าน้องอาร์มคือแบบเจอหน้าก็ไม่ชอบแล้วอ่ะเออแต่ว่าเดี๋ยวไปดูในซีรีส์แล้วกันว่าไปหลงรักกันได้ยังไงครับ
อ่า อ่า
อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือคู่แรกครับ แต่ว่าจริงๆทุกคู่ก็คือจะจะมาผสมกัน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 หมดเลยทุกเรื่อง
อ่ะงั้นย้อนกลับไปนิดนึงแนะนำตัวกันก่อนค่ะแต่ละคน
ครับ อ๋อโอเคอ๋ออ๋อเดี๋ยวทำความรู้จักกันก่อนนะครับ โอเคได้ครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมฟอร์จิรัชพงศ์นะครับในเรื่องรับบทเป็นพี่อาร์คครับ
ครับผมผมบุ๊กกสิเดชนะครับ ผมก็รับบทเป็นน้องอาร์มครับอ่ะสันอ่ะเพิร์ด
พี่เพิร์ดก่อนเลย
สวัสดีครับผมเพิร์ดครับรับบทเป็นโยธาครับ
ครับผมสวัสดีครับผมแซนต้านะครับรับบทเป็นกันครับผม
สวัสดีครับจูเนียร์ครับรับบทเป็นไฟฟ้าครับผม
สวัสดีครับมาร์คจิรันธนินครับ รับบทเป็นน้องวายครับผม
ครับ
อ่ะเปลี่ยนบทบาทแต่ละคนเป็นยังไงฮะ
เอา
เอาเริ่มที่
character ป่ะครับ
อ่ะ character
อ่า character แล้วกัน
อ่าเริ่มที่บุ๊กก็ได้ครับ ก็ก็ character บุ๊กก็จะเป็นเอ่อน่ารักสดใสครับใช่เป็นเด็กจบใหม่จากมัธยมแล้วก็ขึ้นปีหนึ่งคือเขาจะว้าวกับทุกอย่างที่เกี่ยวกับมหาลัยเราเราลองนึกถึงเราย้อนกลับไปปีหนึ่งอ่ะทุกอย่างก็จะว้าวไปหมดเจอรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราก็จะแบบมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งที่เราไม่ชอบหน้ามากๆเลย เพราะเราเราไม่ชอบคนขี้แอคไงก็คือพี่อาร์ตก็จะตีกันมาแบบตั้งแต่ต้น อี พี จนจบเลย ใช่ รักกันก็ยังตีกันอยู่อ่าใช่ครับประมาณนั้นครับ
เลยค่ะ
ครับผม
ชอบเราบทบาทเราเป็นยังไงฮะขี้เอ็กขนาดไหน
ครับผมในเรื่องก็รับบทเป็นพี่อาร์ครับพี่อาร์ก็เป็นเป็นพี่ปีสามนะครับที่เป็นแบบว่าเป็นเด็กเป็นยังไงเดี๋ยวบ้านรวยอ่าบ้านรวยบ้านรวย เป็นนักกีฬาชอบเตะบอลเป็นเด็กเออเป็นคนแบบชอบทำตามใจอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับผมเป็นแบบว่าเป็นเวฟาดฟาดซึ่งเราเนี่ยเป็นคนแบบว่าไม่ชอบไม่ชอบโซเชียลคือในเพจเนี่ยไอ Engineer เนี่ยคือจะลงรูปได้ทุกคนยกเว้นพี่อาร์ตซึ่งมันมีคนแหลมหนึ่งคนเอารูปเราไปลงเพจอ่าเราก็เลยต้องไปตามสืบว่าใครมันเป็นแอดมินเพจไอ
ใช่
Engineer คิวบอยนั่นแหละครับผมใช่ ซึ่งความสนุกอยู่ตรงนี้แหละอ่าเราก็ได้ไปเจอน้องอาร์ม
อืม
ซึ่งไอเนี่ยหน้าหวานเข้าตาเราเลย
อืม
เออเข้าตาเราเลยเออเข้าตา
สเปคเราเลยเหรอ
เออสเต็กเลย เราเลยชนเลยชนเลยเดินชนเลยครับผมเข้าไปขู่ให้เขากลัวเลยเนี่ยเขากลัวเรามากไม่ได้เขากัดเราที่เขากลัวเรา
เฮ้ยผมผมไม่เคยกลัวครับผม
รอดูในซีรีส์รอดูในซีรีส์เออ
แล้วเขาที่บอกเขาว่าเขาบอกว่าเราขี้แอคนี่ขี้แอคขนาดไหนคะ
ไอ้ฮะ
เขาบอกว่าเราขี้แอคมาก
ผมก็พอตัวนะ
ไหนขอสักท่าขอสักท่า
อะไรครับ
แอคสักท่า
แอคแอคแอคอยู่เนี่ย ก็นั่นแหละฮะ
แล้วตีกันตลอดทั้งเรื่องเลยเหรอ
ไอ้นะครับ
ตีกันตลอดทั้งเรื่องเลยเหรอ
มันก็มันก็ตีกันช่วงแรก
ช่วงแรก
ช่วงกลาง
ใช่
in love ช่วงปลายแล้วก็ขยายความสุขไปเรื่อยๆ
ฟินแน่
มีช่วงเวลา in love จริงๆเหรอ
มีมีครับมีมีต้องรอรอติดตามครับ
ซีรีส์ comedy
ใช่มีตั้งยี่สิบสี่ อี พี ครับ
ใช่ครับ comedy
ใช่
ฟินชัวร์
อ่ะมาคู่ต่อไปกันอ่ะมาดี
อ่ะนี่ก่อนเลย
เอาเรื่องสองก่อนไหมเรื่องสอง
ก็ character ผมโยธานะครับก็จะเป็นความมืดมนของภาคแล้วกันจริงครับเป็นตัวแบบคนที่ไม่ไม่ค่อยยิ้มเลยยิ้มน้อยมากๆก่อนที่จะมาเจอคนนี้ครับ
อ่า
character เขาเข้าเขาก็
บีเกิล
มี
บีเกิล
ใช่
ทำไมใช้คำว่าความมืดมนเลยล่ะ
จริงๆมันมีปมของตัวละครนี้อยู่ครับว่ามันเคยเจออะไรจริงๆก็ต้องเดี๋ยวต้องไปติดตามดูกันว่าทำไมโยธาเป็นแบบนี้
คือเขาชอบสีดำเลย
ก็เลยก็เลยมืด
ตัวจริงเขาก็ชอบสีดำนะ
อ่ะครับผมก็ผมนะครับรับบทเป็นกันครับผมก็ตัวกันจะค่อนข้างเอ่อเป็นขั้วตรงข้ามกับโยธาครับก็คือเป็นความสดใสของภาคครับผมก็จะมีความอ่าน่ารักยิ้มแย้มตลอดเวลาเป็นเป็นแสงสว่างให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
ก็เลยเป็นแสงสว่างให้เขาด้วยเลย
ใช่ครับผมกับโยธานี่ก็จะเป็นแสงสว่างพิเศษหน่อย
ทั้งแบบเราแบบคนละฝั่งกันเลยคนละขั้วกันนะครับ
ครับผม
อย่างคู่เราเวลาเจอกันจะเจอกันในรูปแบบไหนอย่างเขาจะแบบไม่ถูกกันใช่ไหมอย่างเราเนี่ยจะมาเวไหน
เอ่ออย่างเรามาเป็นเวที่ต้องเป็น roommate กันอ่าต้องเป็น roommate กันแล้วก็เหตุการณ์มันบังคับให้ต้องอยู่ด้วยกันแล้วทำยังไงถึงจะแบบสามารถอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่นิสัยคนละขั้วอย่างนั้น
อะไรอย่างนั้นใช่ครับ
เขาค่อยๆทลายกำแพง
อืม
หัวใจของเราลง
เออพ่อหัวพ่อหัวใจน้ำแข็ง
มาน้อยมาน้อยแต่เข้มนะเข้มเลยเฮ้ยเนี่ยยอม
แล้วแล้วกำแพงแล้วกำแพงของเราหนาไหม
ตอนแรกหนาครับแต่พอเจอบีเกิลปุ๊บหายเลย
เจอยิ้มไปใจอ่อน
อ่ะตัว
ไป
ครับของผมเป็นเรื่องวิศวะไฟฟ้าครับก็เป็นแบบว่าของผมเนี่ยจะเป็นปีที่แบบว่าอยู่ปีท้ายๆแล้วของเรื่องน้องวายเนี่ยเป็นน้องเล็กสุดในสายรหัสก็คือเพิ่งเข้ามาปีหนึ่งแล้วพอดีว่าน้องวายเนี่ยมีปัญหาเรื่องหัวใจไฟฟ้าเนี่ยก็อาสาที่จะแบบว่าเข้าไปช่วยสอนเรื่องความรักให้แบบว่าเออมาทดลองจีบพี่ก่อนได้นะเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวพี่สอนให้ว่าความรักเป็นยังไง
แบบฟังเสียงหัวใจปุ๊บแล้วหัวใจมันบิ่นนิดหน่อยเลยนะ
เอ้ยนี่แซวเก่งเลยกัน
แสดงว่าคู่เราไม่มีกันเลยแน่นอน
คู่ของผมเนี่ยความวุ่นวายเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่า เมื่อไหร่สองคนนี้จะแบบว่ารู้ใจตัวเองสักที
เป็นเป็นคู่แบบเป็นคู่ที่แบบแพรวๆ
เป็นเป็นคู่ที่แบบเป็นคู่ที่แบบว่าแสดงความรู้สึกเก่งมากแบบไฟฟ้าก็เป็นคนที่พูดเก่งมากน้องวายก็จะแบบว่ามีอะไรก็จะจะพูดถึงจะแบบว่าบุคลิกดูง่วงๆแต่ว่าก็ก็จะพูดแต่ว่าสองคนเนี่ยจะเป็นสองคนที่ลึกๆแล้วจะไม่ค่อยรู้ใจตัวเองเท่าไหร่ว่าต้องการอะไร
แต่คุณจีบเก่งมากเลยนะในในใน
คุณรู้ได้ไง
โอ้ก็คุณเอาอกเอาหูไปแนบอกเขาอย่างเงี้ย
ผมว่าก็แพรวๆพอสมควร
ไปรู้เรื่องคู่เขาด้วยเราเนี่ย
คู่นี้คู่นี้แพรวๆคู่นี้แบบค่อยๆค่อยๆซึม
ของเราเพื่อนของเรา
อันนี้เน้นบังเน้นบังคับ เน้นบังคับ
ไม่พอใจก็ลากคอไม่พอใจก็ตบหัว
มึงต้องเป็นของกูอ่าคู่นี้เป็นประมาณนี้
จริงใจจริงใจ
จริงใจ
จริง
อ๋อโอเคก็น้องวายเขาจะเป็นเขาจะมีเขาจะเป็นคนที่ character แบบว่าจะเป็น introvert ครับแล้วก็จะแบบว่าซึมซึมง่วงๆทำหน้าง่วงๆตลอดเวลาก็จริงๆก็คล้ายๆผมนะ <laughs> นั่นแหละก็อย่างที่พี่จูเนียร์เล่าก็จะมีเหตุการณ์ที่เขาจะต้องมาสอนเราจีบเพราะว่าเราแบบว่า เอ่อมีปัญหาเรื่องหัวใจอยู่แล้วก็สอนจีบไปจีบมาก็นั่นแหละอย่างที่ทุกคนรู้ครับก็แต่สุดท้ายเขาจะรู้ใจตัวเองหรือเปล่าก็ก็ต้องดูกันนะครับ
ยากไหมคะ introvert
ไม่ยากครับเหมือนตัวจริงเลยเล่นแบบเป็นตัวเองได้เลยไม่ฝืนเลย
มันมันไม่ยากตรงผมเนี่ยแหละครับเพราะว่าในซีนเนี่ยปกติจะไม่ค่อยมีคนพูดเลยยกเว้นผมคนเดียว บทก็จะแบบหลายหน้าเลย
ประมาณนั้นครับ
จริงๆเรื่องของสายรหัสอะไรแบบนี้ใครมี relate กับชีวิตตัวเองบ้างไหมตอนเรียนมหาลัยนะ
อะไรอย่างนี้
จริงๆว่าทุกคนตรงนี้ก็เหมือนกับผ่านมหาลัย
มหาลัยหมดแล้ว
ยกเว้น
ยกเว้นยกเว้นใต้เรียนไม่จบ
ใช่ครับผม
ยี่สิบเอง
ยังยี่สิบอยู่
ตรงนี้จะสามสิบกันหมดแล้ว
อย่าอย่า
ด้วยพูดก็ได้
บอสอย่าย้ำเยอะต้องเล่นเป็นเพื่อนต้าในเรื่อง
เอาไงว่าใครมีประสบการณ์ว่าเกี่ยวกับเรื่องพี่รหัสน้องรหัสอะไรอย่างเงี้ย
มีตรงนี้ก็
น่าจะมีทุกคน
มีทุกคนเลยครับเพราะว่าตอนสมัยเรียนก็ก็มีการจับสายรหัสเหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่มีรับน้องเหมือนกันใช่ก็ก็ relate บ้างบางอย่าง
ชอบการเป็นพี่รหัสหรือว่าน้องรหัส
น้องรหัส
น้องรหัสสิครับ
อยู่แล้ว
โดนดูแล
ขนมขนมมีทุกอย่างเล็กชงเลคเชอร์จากรุ่นพี่อะไรอย่างงี้มีทุกอย่างเลย
หรอ
ใช่
ทำไมเราไม่เป็นพี่รหัสสายเปย์กันเลยเหรอคะ
โอ้โหตอนผมเป็นพี่รหัสผมอยู่ไหนไม่รู้
นี่บอกเขาสิ
เราเป็นแค่น้องรหัสพอพอขึ้นปีสองปุ๊บเราหนีเลย
แล้วอย่าง
ครับผม
ครับผม
อะไรอย่างอย่างซันต้าตอนนี้เรียนอยู่เป็นพี่รหัสเป็นน้องรหัสเป็นไงบ้าง
เอ่อตอนนี้ไม่แน่ใจว่ามีพี่รหัสน้องรหัสหรือเปล่า
เดี๋ยวได้ได้ไปเรียนไหมเนี่ย ได้เข้าเรียนไหม
เออช่วงนี้ช่วงนี้ทำงานครับผมช่วงนี้ทำงานก็ไม่ค่อยได้ไปเจอเท่าไหร่ครับผมใช่
ถ้าเลือกใครในนี้เป็นพี่รหัสหรอกสักคนไหม
พี่ดูแลดีมาก take care เลย
เลือกให้ถูกนะเลือกให้ถูกนะ
อ่าเลือกใครเลือกได้คนหนึ่งอ่ะ
แต่แต่ข้างหลังมันยิ้มแทงเนาะ
ข้างหลังนี่นั่งแข็งเลย
เรื่องคนนี้เรื่องคนนี้ครับเรื่องคนนี้
ตัดตาเรื่องหรือเปล่า
อันนี้เขาเรียกล็อกมงครับ
อันนี้อันนี้จ้องมาขนาดนี้ต้องล็อกแล้วแหละครับผม
ล็อกคอ
จะจะเป็นแล้ว
ครับผม
อ่ะจริงๆแล้วมันมันได้ใช้ไหมประสบการณ์พวกนี้มันได้เอามาใช้ในซีรีส์มั้งไหมประสบการณ์การที่รหัสหรือน้องรหัสกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
กูก็ได้ใช้นะได้ใช้นะเหมือนเราเราก็แบบ re re-memory ตัวเองตอนที่สมัยที่เราเข้าปีหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็จะว้าวกับทุกอย่างอะไรเงี้ยครับใช่แล้วแบบว่าเราเจอพี่รหัสเราก็ตื่นเต้นมีการจับ buddy ก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็ได้เอามาใช้ในซีรีส์บ้างอะไรเงี้ยครับบุ๊กว่าทุกคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยจะรู้สึกว่าเหมือนตัวเองย้อนกลับไปช่วงช่วงมหาลัยปีหนึ่งใช่เพราะว่าแต่ละ part ก็คืออย่าง part บุ๊กใช่ไหมครับ part บุ๊กกับฟอสก็จะบุ๊กจะเป็นปีหนึ่ง part นี้อันนี้ก็จะเป็นปีหนึ่งอันนี้อันนี้ก็เป็นปีหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ครับ
แล้วก็เจอกับรุ่นพี่
ใช่เจอรุ่นพี่ มันต้องมี feel แบบว่าใครแอบชอบรุ่นพี่ต้องดูเรื่องนี้เลยครับ
มันมีความยากว่ามันในซีรีส์เรื่องนี้สำหรับพวกเราทุกคนในฐานะนักแสดง
อืม
ยากไหม
น่าจะแต่ละเรื่องน่าจะยากคนละแบบนะ
อ่า
นี่เรื่องนี้ยากยากยากหน่อย
แต่ละ คนเป็นยังไง
อ่ะเรื่องผมเรื่องผมยากตรงที่แบบว่า มันทุกอย่างถ้าจะให้แบบว่าตัวละครสองตัวนี้มีเสน่ห์มันต้องสดใหม่ตลอดเวลา คือมันต้องมี
ใช่ใช่
สิ่งที่สิ่งที่เขียนอยู่ในบทอ่ะ บางทีเราจะเป็นจะต้องเติมสิ่งที่มันมากกว่านั้นไป เพื่อที่จะแบบว่าให้ซีนมันสนุกยิ่งขึ้น
อืม
ให้แบบว่ามันเกิดอารมณ์ใหม่ ๆ มากขึ้น สิ่งเนี้ยยาก
จริง
ในซีนในเรื่อง
ยากสุดน่าจะเป็นพี่นิวนี่แหละครับ เจอรวมทุกคนรวมกันนี่น่าจะปวดหัว เดี๋ยวรอสัมภาษณ์พี่นิวอีกทีแล้วกัน
แต่พอไอเนี่ยพวกนี้เนี่ยผมก็เจอความยากผมเหมือนกัน อย่างของผมเนี่ยในเรื่องเนี่ยผมต้องแบบเป็นคนชอบแกล้งเขาตลอดเวลา ซึ่งชีวิตจริงกับผมไม่ใช่อย่างนั้นเลย
โอ้โหมึง มึงเลยอันเนี้ย
ขัดกับแบบตัวจริงสุดแบบชอบใช้อำนาจนี่คือไม่ใช่ผมเลย
อ๋อเหรอ
ฝืนใจเล่นมากแบบยากมากของอย่างเงี้ย
แต่ดูดูธรรมชาติ
นี่ก็รู้สึกเหมือนกันเหมือนเป็นฟอสเลยอะ
ตัวเองเนาะ
เราต้องเตรียมอย่างหนักเลยใช่ไหมที่จะต้องมารับบทที่เป็นพี่ที่ act อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหสุดๆเลยครับ
โอ้โห
ผมที่โทรไปหาบุ๊กเลยที่กูจะทำได้ไหมวะเนี่ยผม act ไม่เป็นเลย
เออแต่จริงนะพี่ฟอสแบบในชีวิตก็จะเออจริงอ่ะเขา friendly กับน้องๆทุกคนนะแต่ในเรื่องมันต้อง act act ยาก
ปกติฟอสไม่ค่อย act ครับอ่ะลองกินน้ำดิเพื่อน
กินน้
เป็นกล้ามเลยเป็นกล้ามเลย
ำอะไรนะ
เป็นกล้ามเลย
พี่กล้ามไม่ใช่เหรอ
สงสารสุด
ห้องน้ำไปทางไหน
ทางนี้เอออะไรประมาณนั้นประมาณนั้น
อะไรพูดหนึ่งล่ะคะพี่ความยาก
ความยากครับความยาก
ความยากของผม
ของของพี่เพิร์ธน่าจะเป็นแบบ
เอ่อ
พูดน้อยปะ
พูดน้อย
ชีวิตจริง
ห้ามยิ้มอะไรแบบนี้ครับ
อืม
เออแบบจังหวะปกติในชีวิตเราเราเป็นคนยิ้มบ่อยไงแต่เราห้ามขำห้ามยิ้มแบบนี้มันก็ยากมากๆบวกอะเออเรามีเวลาเวิร์กช็อปกับคู่เราน้อยครับ
น้อย
แรกๆอาจจะ
เขินๆบ้าง
ยากนิดนึงยังเขินๆอยู่เพราะว่าแต่พอทลายกำแพงไปก็ง่ายเลย
อืมครับผม
ครับ แรกๆมันจะติดปัญหาเรื่องแบบเวิร์กช็อปอาจจะน้อยเลย
แต่ผมมีความสุขมากเลยนะกับการเล่นกับการผมอะต้องไปอยู่ในเรื่องเพิร์ธกับแซนต้าเยอะ ผมมีความสุขมากกับการเล่นเรื่องนี้ เพราะว่ามันคือการได้เอาคืนเพิร์ธในคือเพิร์ธอะในในเรื่องเว้ยเพิร์ธมันจะเป็นคนนิ่งๆแล้วแบบว่าห้ามยิ้มแบบทุกอย่างจะแบบเหมือนมี
ขรึมขรึมไว้ตลอด
ฝนบนหัวตลอดเวลาแต่ว่ากูอะจะเป็นคนขี้แกล้ง
เออ
กูก็จะแบบทำทุกอย่างให้แบบว่า
ให้มันขำไม่ได้
เออเล่นเล่นในซีนเล่นเล่นในซีนอยู่แบบว่าเวลากูแกล้งกูก็จะแบบบีบบีบก้นโยธามันก็จะแบบทำทำตัวไม่ชอบไม่ชอบต้องทำตัวเหมือนไม่ชอบแต่จริงๆแล้วในใจ
แต่ชีวิตจริง
อยากอยากบีบคืน
คือ
อยากบีบคืน
อยากทำมาก ไม่ได้เราเป็นโยธาอยู่
ทำได้แค่นิ่งไง
เรื่องนี้มันมีความ comedy ด้วย
โอ้สุด
เป็นยังไงการการเล่น comedy ของพวกเราเนี่ย
สุดๆเลยครับ comedy นี่เกินคาดนะ ผมไม่เคยคิดเลยว่าผมจะมองหน้าเพิร์ธไม่ได้ตอนเล่นด้วยกัน จำได้เลย
ไอ้เพิร์ดไอ้โหไอ้เพิร์ดดีสุดๆแล้วจริงๆ
มันมีมันมีซีนรวมใช่ป่ะแล้วคือไอ้ไอ้อย่างอย่างที่
สุด
อ๋อโอเคจำได้ละ
เออไอ้เพิร์ธเนี่ยต้องเหมือนแบบมีฝนตกในใจ แล้วหน้าต้องตึงแล้วผมก็เงยหน้ามามองหน้ามันปุ๊บเหมือนมัน spark ปุ๊บผมอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อไอซีนซีนที่ไปถ่ายที่นี่ป่ะ
ถ่ายรวมอ่ะ
มองหน้ามันไม่ได้เลย
ไม่มีใครมองหน้าได้
บ่อยสุดคะเรื่องนี้
ไอ้เพิร์ดไอ้เพิร์ดหลุดบ่อยมากไอ้เพิร์ดหลุด
มันหลุดบ่อย
ไอ้เพิร์ดหลุดบ่อยจริง
เขายกให้เราเลยแล้วไงบอกที่ว่าทำไมถึงได้หลุดบ่อยเลย
ด้วยด้วยเราสนิทกันแบบมากๆครับแต่ละคนเลยนะพอเข้าไปเล่นมันอาจจะยังปรับตัวไม่ทันแบบ
ๆมันปรับตัว
มันมันคิดอะไรมันคิดมุกในหัวตลอดเลยเพิร์ธเออสมมติมองหน้ากันอย่างเงี้ยไอ้เพิร์ธต้องนิ่งใช่ไหมครับบุ๊กก็ต้องพูดบทไอ้เพิร์ธก็ เหมือนมันล้อล้อเลียนเราตลอดเวลา
แล้วแบบเวลาไม่รับเราเนี่ยอ่าตากูแล้ว
แย่มาก
แต่ว่าสิ่งที่เพิร์ธทำก็คือการฝึกเป็นนักแสดงที่ดีอ่าถ้าเราไม่หลุดเนี่ยคือแสดงว่าเราโฟกัสเราเก่งมากใช่ไหมเพิร์ธ
แต่จริงเรา professional ถือว่าเราหลุดแล้วก็อยู่กับสถานการณ์
ทำไมโดนถ่ายใหม่ตลอดเลยวะ
เอามาร์กอะไรมาร์กไงกับ comedy
จริงจริงจริงอ่ะผมผมจำจำได้ว่ามีซีนหนึ่งที่ถ่ายรวมกันอะที่บอกว่าเพิร์ธหลุดอ่ะ อันนั้นก็ทำผมหลุดต่อเหมือนกันนะ ถึงแบบว่าเขาจะแบบเพราะเวลาที่เราถ่ายซีนวันนั้นนะแบบว่าสามคนอย่างเงี้ยครับผมเพิร์ธแล้วก็พี่จูแล้วน้องเพิร์ธเขาหลุดปุ๊บเขาก็จะทำหน้าแบบอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่กล้าสบตาเพราะว่าถ้าเราสบตาปุ๊บเราก็จะหลุด แล้วเราก็จะหลุดกันหมดเลย เราก็จะถ่ายหลายรอบมาก
ไอ้เวลาไอ้เพิร์ดหลุดอะง่ายมากเลยเห็นง่ายมาก มันจะแบบนั่งนิ่งๆแล้วมันจะ
เออใช่
มันจะสั่นๆอย่างเงี้ย
แล้วมันจะไม่มองหน้า มันจะไม่มองสมมติสมมติกล้องรับรับอ่ะสมมติกล้องรับมาร์กอยู่อย่างงี้ใช่ปะอันนั้นมาร์กก็ต้องมองเพิร์ธใช่ไหมครับ แต่เพิร์ธจะอยู่อย่างเงี้ย
เออทำอย่างนั้นอ่ะ
ปากต้องสั่นๆ
แล้วคือไอ้คนไอ้คนเล่นอ่ะมันก็จะขำอ่ะ
แล้วคนคนเห็นมันก็จะแบบ
คือรู้ว่านี่พยายามจะขำนะ
นั่นแหละประมาณนั้นครับ สนุกดีสนุกดี
ใช่เลยทั้งนั้น
ถ้าเราเรื่องนี้ก็ improvise กันฉ่ำเหมือนกัน
โอ้โหเยอะมาก
ใช่ครับ
ใครเป็นตัวนำ
พี่นิวเลยครับโม improvise เลย ผมก็ผมก็รออยู่ว่า เอ๊ะก็ก็หมดแล้วนะพี่ พี่ไม่ cut สักที เราก็ไหลกันไปเรื่อยๆไหลอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เออพี่นิวชอบปล่อยไหล
เออชอบปล่อยไหล
พักพักเสียงวอมาอีกไออันนี้หน่อย อันนี้หน่อยบุ๊กอันนี้อีกนิดนึงเออ
เราต้องส่งสัญญาณความช่วยเหลือไว้ว่าพี่ cut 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 เลย
ไม่มีครับเขาปล่อยให้เราเล่นไปเรื่อยๆเลยเหมือนเขาชอบซีนธรรมชาติอ่ะ
อ๋อ
ใช่ชอบให้เรา improvise
เราก็คุ้นเคยกับนิวซีวัฒน์มาพอสมควรแล้วเรื่องนี้เป็นไงฮะสำหรับการทำงานนิวซีวัฒน์
เอาจริงพี่นิวก็น่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยดูแลดูแลน้องๆดีให้คำแนะนำดี แล้วก็ตั้งใจทำงานเหมือนเดิมแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้พี่นิวก็เหมือนว่าเขาก็แบบว่าเขาก็มาพูดนะเรื่องเนี้ยนะพวกเราเนี่ยมา
สาธุ
เดินมาเจอวันแรกเรื่องกูตั้งใจเรื่องนี้มาก
สาธุฝากพี่ๆด้วยนะครับ ฝากฝากลงเยอะๆเลยนะครับ
ฝากด้วยนะครับผม
เอาผมพี่นิวเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมใช่
อ่ะ อี พี หนึ่งที่จะได้ดูได้เจอกันแล้ว แล้วก็จะมีงานด้วยใช่ไหมมีความพิเศษอะไรบ้าง
อ๋อ
อ่าจูเนียร์
ครับก็ใกล้แล้วครับที่จะได้ดูกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวทาง จี เอ็ม ที วี เนี่ยจะจัดเอ่อเป็น first fan screening นะครับ เป็นอีเวนต์เล็กๆ ที่ชื่อว่า Perfect Ten Liner First Date นะครับจัดที่สยามภาวลัยครับผม
อ่า
ก็เปิดขายบัตร
พรุ่งนี้
วันนี้สิบโมง
ตรงเป็นต้นไป
ครับผม
จะมีความพิเศษอะไรบ้างไหมฮะที่จะพอแอบ spoil ได้
พวกเราเตรียมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษมาให้ทุกคนอยู่แล้วครับ
ใช่เช่นเช่นเช่นการโผล่มาจากข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นเราเล่นเราเล่น
ก็
อาจจะเยอะกว่านั้นอาจจะเยอะกว่านั้น
อ่ะ spoil เล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนแบบเพื่อให้ทุกคนแบบอยากกดบัตรมากขึ้น
ครับผม
ได้ยินเพลงประกอบซีรีส์ของเราไปแล้วใน trailer
อ่า
บางทีนะ ถ้ากดบัตรแล้วไปนั่งดูนะ อาจจะได้ยินกันแบบว่าสดๆที่แรกเลยก็เป็นได้
เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้
ก็ต้องเป็นไปได้แหละ
ก็ต้องเป็นไปได้แล้วเราก็เราก็ซ้อมกันขนาดนั้นแล้ว
จริงจริงครับจริงครับผม
อย่าง อี พี หนึ่งเปิดมามันจะแบบขนาดไหนสำหรับพวกเราได้มีโอกาสได้แบบดูกันเล็กๆบ้างหรือยัง
เอาจริง
จูดูไปแล้วสี่นาที
โอ้
สี่นาทีไม่เยอะเลยก็
สี่นาทีเอง
ผ่านใช่สี่นาทีเอง แต่ว่าก็จูชอบนะ ส่วนตัวดูสี่นาทีแรกก็รู้สึกว่าแบบว่ามีความ bright มีความแบบอบอุ่นหัวใจ แต่ว่าได้ยิน feedback มาจาก X is X is ก็คือพี่ X นะครับเอกณัฐพงศ์เขาบอกว่าเขาชอบมาก
อ่า
เขาดูแล้วแบบเขาชอบเขารัก อี พี หนึ่งมาก
อืม
ก็รอลุ้นกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ว่าจะเป็นไงครับ
ใช่ครับ แต่ว่าส่วนตัวในมุมนักแสดงที่แอบดูแล้วบ้างบางส่วนเนี่ยดูเป็นบางเสียงเออทุกคนก็ชอบกันหมดเพราะว่าเออมัน feel good มันตลก มันแบบมันย่อยง่าย มันแบบว่ามันแบบว่าเออไง มันเปิดมามันอยู่เลย มันปึ้งเลย มันสุดเลยใช่ไหมฮะ
มวลรวม
มวลรวมมันดีใช่มันดี
แล้ว ผมมาชอบอีกอย่างในเรื่องนี้คือ คนที่อ่านเป็นแบบแฟนนวนิยายครับบางทีเขาจะหยิบมาแค่เล่มเดียวในการทำแบบซีรีส์แล้วคนก็ต้องรอไปอีกเป็นปี
อืม
แต่เรื่องนี้คือมันรวมแบบทีเดียวจบแล้วมันก็ต่อเนื่องเลยชอบ
ใช่ครับ ใครที่เป็นแฟนนิยายเรื่องนี้ก็รอกันมานานก็ในที่สุดก็ได้ดูยังไงก็ฝาก support พวกเราด้วยครับผมก็พวกเราตั้งใจกันมากจริงๆนะครับผมก็
ใช่ครับ
ดีใจมากๆนะครับที่ได้มารับบทตรงนี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ถ่ายจบหรือยัง
ยัง
ยังครับผม
ยังเหลืออีกเยอะไหม
โอ้โห
โอ้โห
เรื่อง เรื่องเรื่องแรกยังยังยังเหลือติ่งๆอยู่นิดนึงครับ
นิดนึงเลยนี่
แต่เรื่องแรกก็ใกล้จบแล้วนะ
ใกล้แล้วครับ
ใช่ใกล้จบ
อีกประมาณสองคิวเนี่ยหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยว
ประมาณยี่สิบสี่ อี พี
ใช่
ทำงานระยะยาวกันพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ครับแต่คือจริงๆก็จริงๆอ่ะเราเปิดเราเปิดฟอร์บุ๊กเพิร์ซนต้าก็เปิดจูเนียร์มาก็คือเปิดพร้อมกันหมดแล้วก็เปิดกันไปเรื่อยๆครับใช่แต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คือไอ้ส่วนของฟอร์บุ๊กเนี่ยใกล้หมดแล้วใช่ครับก็เหลือ run ต่อแล้ว
ใช่แต่ว่าทุกคนก็จะอยู่ในทั้งเรื่องตลอดใช่ครับไม่หายไปไหนแน่นอน
จักรวาลเดียวกัน
ก็คือไม่มีใครปิดจริงๆจนกว่าจูเนียร์มาร์คจะปิด
ใช่ ใช่ ก็ยังตัดผมไม่ได้
ก็ยังก็ยังอยู่ไปเรื่อยๆเออใช่
แต่เปอร์เซ็นต์ต้าเท่าไหร่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
เอ่อ
น่าจะน้อยกว่านั้น
ประมาณสี่สิบห้า
สี่สิบประมาณนั้น
อันเนี้ย
ห้า
ประมาณห้าร้อยที่ถ่ายไป
ที่ถ่ายไปห้าซีนห้าซีน
ห้าเปอร์เซ็นต์
แสดงว่าก็ลักษณะมันถ่ายไป on ไปอยู่พอสมควรเหมือนกัน
ใช่
ก็ไม่ขนาดนั้นนะผมว่าไม่ขนาดนั้นเพราะว่าฟอนบุ๊กเนี่ยก็จะ on ก่อนแปดอาทิตย์
ก็จะประมาณสองเดือนสองเดือนครับมีเวลาเทียบ
มีเวลาน่าจะเปอร์เซ็นต์ต้าน่าเสร็จพอดีตอนที่ฟอนบุ๊กเสร็จ
อืม
ครับ
ก็ต้องอวยพรนะอยากให้ใครแขนหักเลย
เฮ้ย
นี่ก็
โอเคงั้นฝากกันเลยทีว่าดูทางช่องทางไหนอะไรดูย้อนหลังยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เวลาเท่าไหร่
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับสายรหัสเทวดาครับ Perfect สิบ Liner ครับ เริ่มตอนแรกนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ครับ เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม สิบห้า ครับ แล้วก็ดูพร้อมกันได้ทั่วโลกนะครับ ทาง จี เอ็ม เอ็ม เอ่อ จี เอ็ม เอ็ม ที วี เอ่อ YouTube นะครับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี Official นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับผม
มีอะไรอยาก spoil ไหมคะได้ข่าวว่าหลุด spoil แล้ว
อ่ะไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีครับ
มุกโดนบีฟมาให้นั่งนิ่งๆครับ
ไม่มีครับไม่มี
อ่ะแต่อย่างนี้ละกันอยาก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 ฝากครับอยากฝากจริงๆ ไม่ใช่มีพวกเราแค่ หก คนครับ จริงๆ นักแสดงเกือบ สามสิบ สามสิบ
เยอะมาก
เกือบครึ่งค่าย
ครึ่งตึก
ใช่ครับมาแบบมาสร้างความสนุกแน่นอนครับผมใช่
ใช่ครับ เพียบ
เพียบ
รับรองว่าดูเรื่องนี้จุก
จุกจุกใช่
เข้ามาแล้วก็หลงกลกันไปนานๆนะครับผม
แล้วก็เรื่องนี้ก็เซอร์ไพรส์เยอะมากนะ
ใช่ครับ
เซอร์ไพรส์เยอะมาก แบบว่ามีในทุกตอนเลยทุกคนก็จะแบบว่าบางทีดูๆไปแล้ว เฮ้ยเหรอเออมีมีอยู่แล้วแน่นอน
ใช่ครับ
ใช่อย่างอย่างเช่นตัวละครลับนี่ไม่มีนะครับ ใช่
ก็ไม่ต้องพูด
แกล้ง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 เหรอ
ไม่ต้องย้
ไม่มีเลย
เอาอยากให้ลุ้นไงอยากให้ลุ้นอยากให้ลุ้นใช่ยังไงก็ฝากด้วยครับ Perfect สิบ Liner ครับผม
อยากเห็นใครมาออกส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ที่
หรือว่า ดี เอ็ม มาก็ได้
มาได้
เพราะเรายังถ่ายไม่จบนะฮะ
ไม่ถ่ายไม่จบเผื่อว่าคนที่คุณรักคนที่คุณเชียร์อาจจะไปอยู่ในซีรีส์
คุณชอบใครคุณรักใครคุณโหวตมาเดี๋ยวอโลนิวจัดให้ถ้าเป็นไปได้ได้เขาคิว
ถ้าถ้าเขาโหวตพี่ถามา
ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวอะไรอ่ะ เล่นฉี่กันเรา aggressive เนี่ยเล่นแรง
ตัวมันนะใครตัวมันนะบุกกี้
คุณไปพูดอย่างนี้เขาโหวตมาจริงๆนี่ซวยนะ
เออ
เขาก็อาจจะต้องมาเป็นครูไหม
อ่า
ครูถา
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์อาจารย์มหาลัยพิเศษ
อาจารย์
ภาควิศวะอาจารย์ภาควิศวะ
อาจารย์ถาม
ดูอยู่นั่นน่ะดูอยู่นั่น
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
insert แล้วก็เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเนาะ
โบกมือบ๊ายบายครับทุกคนโบกมือบ๊ายบาย
โอ้โห
ปิดไลน์นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตได้ไหม
จำได้ละ
ได้ไหมงั้นเดี๋ยวพี่ขอเอาโต๊ะกับเก้าอี้เก็บก่อน
ขอบคุณมาก